แล้วก็มาอัปเดตนิดนึงนะครับ ความหวังของหุ้นไทยเนี่ยหลุด พันสี่ร้อย เนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยซื้อไหม
<chuckles> ครับ
นะครับ ก็หุ้นหลุด พันสี่ร้อย จริงๆมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ แอล ที เอฟ เนี่ยผมว่าเขาไม่น่าจะขายเยอะแล้ว
อืม
เพราะว่ามันมันขาดทุนเยอะอยู่ตอนนี้นะฮะ จากเดิมเนี่ยที่ก็ขาดทุนแหละ แต่ว่าอาจจะยังพอทำใจขายได้ แต่ตอนนี้หลุด พันสี่ร้อย เนี่ยผมว่า sentiment คนที่มี แอล ที เอฟ เดิมคงไม่ขาย แต่ใช้วิธีการเติมเงินเอานะฮะ
อืม
ก็ลุ้น TESG
ต้องย้ำนิดนึงว่า แอล ที เอฟ เนี่ยต้นปีหน้ามกราเนี่ยจะเรียกว่าครบกำหนดทั้งหมดละ ก็คือทุกกองเนี่ยทุกคนขายได้หมด
ครับรวมๆสองแสน
อยู่ที่ว่า
กว่าล้านนะ
ใช่ อยู่ที่ว่าจะขายหรือเปล่า อันนี้ก็ต้อง ก็ต้อง ต้องลุ้นกัน แล้วก็เฉลี่ยเท่าที่ไป track track มานี่ก็ต้นทุนจะประมาณ พันหกร้อย ขึ้นไป
ครับ
นั้นเนี่ยหุ้นตลาดหุ้นลด เอ่อ ต่ำกว่า พันสี่ร้อย ก็แสดงว่าทุก ทุกกองก็ยังเป็นติดลบอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่ใครทำใจ หรือว่าจะพร้อมจะสวิตช์หรือเปล่านะครับ นี่ก็ต้องลุ้นกัน แต่ว่าก็ทำให้ที่เรากังวลว่าคนจะขายทิ้งเยอะเนี่ย ก็ ก็เหมือนจะ จะความกังวลอาจจะลดลงไปนิดหน่อยตรงนี้เนาะ
ครับ พันสี่ร้อย นี่คือรวมเดลต้านะ ถ้าไม่รวมเดลต้าคือ พันสามร้อย ต้นๆสมมุติใครมีกอง
อืม
แอล ที เอฟ ที่ไม่มีเดลต้าเนี่ย คือเดลต้าต้น ต้นปีเนี่ยมันอยู่ เก้าสิบ บาทต้นๆ นะครับ
อ่า
ขึ้นมาวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือมีอิทธิพลกับ Index ประมาณสัก หกสิบ จุด
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลุด พันสี่ร้อย นะ ลบไป หกสิบ จุด ก็คือหัก
<chuckles> พันสามร้อยห้าสิบ
หักเดลต้าออกไป
อะ อย่าง อย่าง อย่างมากอะ
ประมาณนั้นนะฮะก็คือทุนก็แดงนะ
อืม
ถ้าดูในพอร์ตคนที่มี แอล ที เอฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้ขายเท่าไหร่นะฮะส่วน
อืม
TESG เนี่ยถามว่าเม็ดเงินถ้าดูตั้งแต่ต้นปีนะไหล เอ่อ ไม่ใช่ต้นปี ต้นเดือนนะฮะ ผมก็มีไม่ได้ track ทุกวันขนาดนั้น แต่ว่า เอ่อ ล่าสุดรอบที่อัปเดตกันไปตอนนั้นวันที่ สี่
อือฮึ
นะครับ ของเดือนธันวาเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ผ่านมาสักครึ่งเดือนได้แล้วเนี่ย เพิ่มขึ้นมาสัก สามพัน ล้านนะครับ
อืม
ก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าหลังจากนี้น่าจะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าโบนัสเริ่มออก
อืม
แล้วก็ใกล้จะหมดปีภาษีเนี่ย คนก็จะเร่งซื้อกัน รวมถึงดีหน่อยที่จังหวะตลาดหุ้นไทยลงต่ำ พันสี่ร้อยเนี่ยก็อาจจะเริ่มเห็น
อืม
timing คนรู้สึกเออซื้อได้ถูกลง อาจจะเร่งตัวซื้อขึ้นมานะครับ ก็มาดูว่าตัวนี้จะช่วยพยุงได้ไหม แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือกองทุนกลายเป็นคนขายหนัก
อืม
นะครับ ก็ต้องมาช่วยทานเอฟเฟกต์ตรงนี้นิดหนึ่งครับ
อือฮึ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าการขายนั้นเป็นคนเอา แอล ที เอฟ ออกมาหรือเปล่าเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งครบกำหนดไปแล้วขายได้แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ขายกัน พอช่วงนี้เห็นตลาดไม่ค่อยดีก็อาจจะมีการเทขาย แอล ที เอฟ เพื่อจะมาซื้อไทย อี เอส จี หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้อง ต้องเดี๋ยวต้องแทร็กกันดูต่อนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วเงินอ่า
ส่วนสัดส่วน ที่เป็นหุ้นกับพันธบัตรเนี่ย ก็ เรโช มันจะอยู่ประมาณสัก หกสิบสี่สิบ นะครับเท่าที่ผม
อืม
track ดูนะครับ อาจจะบวกลบได้นิดนึง ห้าสิบห้าสิบ อะไรแบบนี้ ก็เม็ดเงินมันไม่ได้เข้าตลาดหุ้นเต็มๆนะครับ
อ่า
แต่ว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีเข้ามาเลยนะครับ ก็ปลายปีก็หวังว่าน่าจะเห็นได้สัก สองหมื่นห้าพัน ล้าน สามหมื่น ล้านนี่กรณีดีหน่อยนะครับ
อืม
แล้วก็หุ้นหลุด พันสี่ร้อย เนี่ยมาดู valuation นิดหนึ่งนะครับ ดูในเชิงของ earning yield gap ละกันนะครับ ก็อันนี้ผมใช้เป็นใช้กำไร trailing ย้อนหลังนะครับ ถ้าใช้กำไรแบบ forward เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งถ้าดู forward เนี่ยค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูแบบย้อนหลังเนี่ยตัวของ earning yield gap ตอนนี้เราก็อยู่ตรงค่าเฉลี่ยเหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าถูกหรือแพงก็ต้องตอบว่าไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงนะครับ เอ่อ เห็นว่าหุ้นลงมาเยอะทำไมมันหุ้นมันไม่ถูกเหรอในเชิงของ earning yield gap เนี่ย เหตุผลก็เพราะว่ากำไรมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อืม
คือถ้ากำไรมันดีเนี่ยมันก็จะทำให้ earning yield gap มันดูน่าสนใจ แต่ว่าน่าเสียดายปีที่ผ่านมาก็โดนเรื่องโดนมีแต่เรื่องเข้ามานะครับผมทั้งขาดมี
ใช่
impairment บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ในไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยก็เจาะ จี ซี ก็ impair Asahi เข้าไปก็หลายหลักพันล้านนะครับ มันก็กดดันกำไรภาพรวมตลาดด้วย
จริงก็เรื่องนี้ก็คุณฟุกก็พูดไปแล้วเนาะว่า
ครับ
Set อี พี เอส เนี่ยสามสี่ปีหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีการ impair เข้ามาแบบต่อเนื่องเลยก็กดดันทำให้ อี พี เอส มันไม่โตนะครับก็ทำให้ตรงเนี้ยมันมันเป็นตัวกดดันตลาดอยู่ส่วนหนึ่งเลยล่ะนะครับและเชื่อว่ามันยังมีต่อไปนะ <laughs> มันก็คงยังไม่หยุดในเรื่องของ
ครับ
impairment
ก็ตอนนี้ลงมา พันสี่ร้อย ไม่ถูกไม่แพงแล้วกันนะครับ
อืม
ไม่ถูกไม่แพง ทีนี้มาดูมาตรการที่ตลาดหลักทรัพย์เขาใช้ว่าได้ผลไหมนะครับ ตัวที่เขาให้ short short เนี่ย เอ่อ เคาะ เคาะ short ไม่ได้ก็คือเวลา
อืม
short ต้องตั้ง
Uptick Rule
uptick rule นะครับเป็น
อือฮึ
last price บวกหนึ่งนะครับ ซึ่งมูลค่าการ short คงค้างก็ลดลงจริงนะ แล้วก็พอตลาดหุ้นเป็นขาลงเนี่ย มูลค่า short คงค้างไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าได้ผลในเชิงที่ว่าคนมา short น้อยลง แต่ว่า เอ่อ ถ้ามองยาวๆเนี่ย ส่วนตัวผมค่อนข้างจะ pro ตลาดเสรีนะ เอ่อ ยาวๆควรจะปล่อยให้มันเสรี short ได้ตามปกตินะครับ
อืม
ให้ ให้ market มันทำงานไปตาม mechanism ของเขานะครับ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ถามว่าได้ผลไหม ตัวที่เขาทำเนี่ยมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ
อืม
มูลค่า short คงค้างเนี่ย ถ้าดูย้อนไปเนี่ย มัน ถ้าดูย้อนตอนแรกเลยนะ ก่อนที่จะมีมาตรการ uptick rule เนี่ย มันแสนล้านซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้นั่ง
อืม
track แต่นี้ผมเท่าที่ track มาเนี่ยก็คือ เอ่อ ตอนนี้อยู่แค่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน ก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันครับ